คลั่งรักจริง แจ็ค แฟนฉัน ยอมไม่เอาค่าตัวแลกกับการได้เจอเธอคนนี้ เป็นขวัญใจของใครหลายคนอย่างแจ็คแฟนฉัน และเขาเองก็มีนักร้องในดวงใจตัวเองเช่นกัน อย่างอิ้งค์ วรันธร เปานิล ที่ล่าสุดเทปรายการแฉวันที่ 6 กันยายน 2565 หนุ่มแจ็คถึงกับเสียอาการหนักมาก เมื่อสาวอิงมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ งานนี้มดดำก็ได้เผยว่าทำหน้าที่พิธีกรมาหลายรายการ เพิ่งมาวันนี้ แจ็คแฟนฉันไม่ขอเอาค่าตัวเพื่อขอมาเจออิง ฉันจะไปถ่ายรูปให้แกกับน้องอิง หนุ่มแจ็คก็บอกว่าจริงๆมาด้วยใจเลย นอกจากนี้มดดำก็ทำหน้าที่พี่ที่แสนดี ให้ไปยืนข้างๆเพื่อจะถ่ายรูปให้ หนุ่มแจ็คก็ได้บอกว่าโหตัวจริงสวยมากเลย สาวอิงก็ได้บอกว่าขอบคุณค่ะ ในขณะที่ยืนถ่ายรูปกับหนุ่มแจ็คก็เขินเก็บอาการไม่อยู่ และถูกพี่ๆแซวกระหน่ำทั้งห้องส่งเลยค่ะในอินสตาแกรมของหนุ่มแจ็คนั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่สาวอิงพร้อมแคปชั่นว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม สาวอิงก็ได้เข้าคอมเมนต์ว่าขอบคุณค่ะพี่แจ็ค หนุ่มแจ็คก็ตอบกลับอย่างนิ่มนวลว่าเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะครับ